มีคนมาย้อน Digital Footprint ต้องพูดว่าอย่างงี้ เรื่องกรณีจะตั้งอาจารย์วิษณุเนี่ย ตอนนี้อาจารย์วิษณุเหมือนจะกลับมาอยู่ในรัฐบาลนะ มาช่วยอะ ก็พูดกันตรงๆอาจารย์ วันเนี้ย
มันมีอะไรที่มันสูงไปกว่าแมวเก้าชีวิตนะ
<laughs>
ก็คือวิษณุเนี่ยแหละ
นี่ผมหยิบหนังสือพิมพ์มา บอกว่าแกช่วยนายกรัฐมนตรีมา นี่ โอ้ 9 นายกพอดีเลยอาจารย์ <laughs>
<laughs> จริงๆ
เออ
แล้วนี่สงสัยวิษณุเนี่ยคือหน้ายังเด้งเหมือนกัน <chuckles> คือสงสัยอาจจะไปโรงพยาบาลเดียวกันก็ <laughs> คืออันนี้เป็นอันที่มันน่าสนใจเช่นเดียวกันน่ะว่าแล้วกลุ่มนางแบกเนี่ยจะคิดยังไงกับการ
อา
return ของคุณวิษณุแต่ณวันนี้เขายังไม่ได้ return ใช่ไหมฮะ
ก็ confirm แล้วอาจารย์ ก็พูดกันตรงๆว่า confirm แล้วในทางการเมืองก็คง confirm แล้วรอแค่คำสั่งอย่างเป็นทางการนะอาจารย์ ก็คงกลับมาอยู่สักตำแหน่งหนึ่ง
คุณวิษณุเนี่ยเคยอยู่ในสถานะหรือจุดที่ โหต้องการที่จะกำจัดพรรคเพื่อไทยอย่างมากในอดีตนะฮะ
แม้แต่มีคนไปขุดเรื่องคุณเศรษฐาเคยเหมือน
<laughs>
quote tweet ด่าอาจารย์วิษณุว่าไร้ยางอายอะไรประมาณนี้
แต่ว่ายังไงล่ะคือเดี๋ยวนี้ Digital Footprint เนี่ยมันก็คงมันอาจจะไม่มีความหมายแล้วล่ะอะไรแบบนี้นะฮะ
เออ
ใช่ไหมคืออาจจะมีความหมายทางด้านการเมืองเท่าไหร่แล้วเพราะว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วซ้ำๆหลายๆครั้งเนี่ยจนมันกลายมาเป็นภาษาฝรั่งอาจจะเป็น new normal ก็คือ
อืม
ใช่ไหมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นธรรมดาที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกพูดไปแล้ว digital footprint ไปแล้วแล้วไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยคือก็โอเค anyway ก็คืออันนี้อาจก็คือกลับในสุดแล้วกลับมาดูเรื่องเกี่ยวกับคุณวิษณุแล้วกันว่าการ return อันนี้เนี่ย คือหมายถึงนี่คืออะไรเรากำลังจะจินตนาการอะไรเรากำลังจะจินตนาการว่ากลุ่ม
อืม
อนุรักษ์นิยมแพ้การเลือกตั้ง แต่ในสุดแล้วเนี่ยซื้อคุณทักษิณ นะ
อืม
ให้มาอยู่ฝ่ายเราแล้วก็ป้อนอาหารคุณทักษิณป้อนแรกๆก็ให้กินวันละ3มื้อนะหมายถึงว่าให้อำนาจหลังๆเริ่มลดมาเป็น2มื้อนะฮะณตอนนี้อาจจะเหลือมื้อเดียวนะฮะแล้วในสุดแล้วเนี่ยกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยเมื่อได้อำนาจไปแล้วขโมยจานข้าวหมดเลยแล้วก็กำลังจะปล่อยคนของตัวเองเนี่ยกลับเข้ามาสู่อำนาจอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม อ๋อ
อุ๊ยตายแล้วเอาเรื่องนี้เนี่ยไปบรรยายในชั้นเรียนดีกว่า
อาจารย์
<laughs>
<laughs> คืออาจารย์กำลังจะมองว่าการมาของอาจารย์วิษณุเนี่ยเหมือนเป็นการแทรกซึม
มันแล้วมันจะตีความยังไงได้ล่ะคือบอกตรงมันจะตีความอะไรไปมากกว่านี้ได้ประเทศไทยเนี่ยมีกูรูทางด้านกฎหมายเพียงคนเดียวเหรอ
อืม อืม
ใช่ป่ะ
อืมอืม
ทำไมเราจะต้องทุกคนเนี่ยทุกรัฐบาลจะต้องพึ่งกูรูทางด้านกฎหมายคนนี้คนเดียวและเป็นกูรูที่สำหรับผมเนี่ยบัดซบที่สุดคือเป็นกูรูที่บัดซบเนี่ยนะคือพยายามที่จะตีความทางด้านกฎหมายเนี่ยให้มันบิดตลอดเวลาให้มันบิดพลิ้วเพื่อเอื้อต่อประโยชน์ของกลุ่มคนตัวเองไม่ได้ตีความบนพื้นฐานของความยุติธรรมใช่ไหมหรือบนพื้นฐานของตัวกฎหมายจริงๆแล้วเอาล่ะโอเค
อืม อืม อืม
คือณจุดนี้ผมด่าใครก็ด่าได้นะจริงๆแต่เอาขอไม่อยากด่าแต่เอาเป็นว่าคือ
อา
คือมันจะแล้วจะต้องกลับไป point เดิมว่าแล้วเราจะตีความไปได้อย่างไรในเมื่อคุณวิษณุกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะซึ่งเขาสามารถที่จะหาที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายอะไรแบบนี้มันคงตีความไม่ได้มันคงตีความอะไรไปมากไม่ได้ไปมากกว่าการที่กลุ่มอนุรักษ์นิยมต้องการที่จะค่อยๆดึงอำนาจกลับคืนมาใช่ไหมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นดัชนีชี้วัดที่สำคัญของระบอบประชาธิปไตยแต่การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาในเมืองไทยเนี่ยคือ
อืม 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 อืม
มันตกเหวมันตกรางไปมากเลยคือทุกอย่างเนี่ยมันดูเหมือนมีความชอบธรรมแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยโอ้โหมันกลายมาเป็นกลับตาลปัตรไปหมดเลย